เฮ้ยใครบอกไหมกูเดินไปเร็วเร็วเร็วเไปบ้าไอ้ตัวคุกเปล่าไปอ่ะบอากูบอกกูดูแลไอ้เหี้ยเด็กไี่รูแบบไรเหี้ยพวกมันเล่นเกมพูกมันเล่นเกมมล่นพูดดิ

นายอามอ่ะกัปตันกัปตันข้ามันโอ้เฮียมันเหมือนพวกเจน่ะมึงจะเปิใครดูใครดูจโซคูปะอะลูเบดีเบดีแอปเปิลเทคออฟทุคนย่งเหือนดิ้งดน้งิ้งดิิงิงดิ้ดิ้งดิ้งอิ้รดิ้งดิ้งิงดิ้ิ้ดิ้้งดิด้เดิด้ดิ้งดิดิ้งดิ้ง้อดิ

อะไรงานนี้เข้าในนี้ I go to the shower and you go and the m a i n I w i run to the heaven and l a u g her t ตัวเรากระดมเยอะอะไรมาแล้วนะเดี๋ยวมึงตายไงเพื่อนเป็นของไอ้เยี่อะไ้รกู

ไอ้เออ้ยมองอะไรเนี่ยล่ะเฮ้ยกูแฟกูทไมอะอามกูแฟดติดน้องไม่ไม่มีนะขวาอ้าวอารมกูอมาบีลองมาบีลองมาเฮ้ยกูขงกูขังีขบนมาตสี่ยงบกบอเฮ้ยกูตาย ไปน้ำหนาวะอ <Bref? sh arp inhale> ูก้าฮูกาอีตัวหนึ่งลองลองอ้าลองลองสองตัวนี้ลองยีลองีลองยี่ยี่ยอ่ยี่ยี่เียียี่ยีงยียี่ยี่ี่ยี้ยอยนเยียย่ี่ี่